เอาประเด็นเรื่องของคุณคำผกายังร้อนอยู่เลย แล้วนี่นะ มีการไปกดดันกสทช.ต้องบอกท่านผู้ชมว่ากสทช.ไม่ได้มีอำนาจควบคุมนะครับ ไม่มีอำนาจควบคุมนะ คือ เมื่อมีประเด็นขึ้นมาก็จะมีคนตั้งคำถามกสทช.เนี่ยไม่ได้มีอำนาจควบคุมแต่ประการใดเลย เพราะมันเป็นกรณีแพลตฟอร์มออนไลน์ ข้อกฎหมายก็ยังไม่มี ถ้าเป็นกรณีที่พูดออกรายการทางโทรทัศน์อย่าง เอ็น บี ที หรือฟรีทีวีเนี่ยชัดเจนเป็นอำนาจของกสทช.ที่พูดขึ้นมาก็เพราะว่าคุณสรินี ใช่ไหม โพสต์ของคุณสรินี ที่พูดถึงกสทช.ทำไมไม่ทำอะไร ก็ต้องแจ้งคุณสรินีกับใครก็ตามที่ตั้งคำถามถึงกสทช.เอ่อนี่ฮะ คุณสรินีอาชวานันทกุลบอกว่าที่น่าแปลกใจกว่าคือพิธีกรสามารถทำตัวหยาบคายขนาดนี้ออกทีวีต่อเนื่องนานหลายปีโดยได้โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น สมาคมสื่อกับกสทช.ก็ไม่ว่าอะไร คือมันไม่ได้ออกทีวี ที่รับอนุญาตจากกสทช.ก็คือโทรทัศน์ดิจิตอล ไอ้คลิปที่เกิดขึ้นหรือกรณีการทำตัวหยาบคายในมุมของสรินีเนี่ยเอามาก่อนตะกี้อ่านไม่ทัน เอามันเป็นกรณีที่ไปอยู่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ นั่นก็คือ YouTube หรือ X ก็ตามทีเนี่ยท่านผู้ชม เอามันยังไม่มีกฎหมายเข้าไปควบคุมได้เลย เอาอย่างที่รู้อะ แพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ย ถามว่าทำไม รายการเรื่องเล่าเช้านี้แล้วต่อมากรรมกรข่าวกรรมกรข่าวก็ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์กสทช.เพราะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือถ้าเราจะดูคอนเทนต์ในแพลตฟอร์มออนไลน์ ไอ้ที่เปิดกันจ้าระวันหยาบคายกันสุดๆมันก็มีเต็มไปหมดน่ะท่านผู้ชม อาจถ้าจะเรียกร้องกรณีว่าไปทำออนไลน์ แล้วก็มาทำฟรีทีวีด้วยเหมาะสมหรือไม่อันนี้ไปว่ากัน แต่กสทช.ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่จริงๆไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบและจริงๆเป็นปัญหาของกสทช.มาตลอด เพราะถึงเวลาจะเข้ามาแค่เรียกประชุมเพื่อจะพูดคุยว่าจะกำกับดูแลกันยังไง และปกติการกำกับเนี่ย มันจะต้องมีสมาคมวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้อง อาทำท่าทำทางถึงเวลาปุ๊บ ก็ทำไม่ได้ อาจต้องการเสรีภาพกันไงแพลตฟอร์มออนไลน์อ่ะ อาถามว่าขนาดไหน ถ้าผู้ชมไปดูคอนเทนต์อะไรในออนไลน์มากมาย ไอ้ที่เราเห็นกันชัดเจนว่านำเสนอไม่ได้อ่ะ ในทีวีอ่ะ มันก็เต็มไปหมดนั่นแหละ คือ ไม่สามารถจะควบคุมได้ตามกฎหมาย อ่าขอให้เข้าใจนะอันนี้ไม่ได้เข้าข้างกสทช.คือที่เรียกร้อง สมาคมสื่อ อย่างมากที่สุดก็คือการออกแถลงการ แสดงความคิดความเห็น อ้าวนี่ไง ระหว่างนี้ ดูบรรยากาศซิเป็นยังไง อ่าอ่าคลิปไม่ต้องเปิดแล้วนะ อืม เดี๋ยวผมเก็บตกต่อด้วย สมาคมวิชาชีพ สมาคมวิชาชีพก็ จริงๆมีบทบาท มีบทบาทแต่อย่างที่ว่าเนี่ยท่านผู้ชม มันก็เป็นเรื่องของ การออกแถลงการ อันนี้เป็นความเห็นท่านผู้ชมก็ว่ากันไป ถ้าจะพูดถึงคำหยาบควายเนี่ยคำหยาบคายเนี่ยน้อง พี่พูดอะไรผิด ไม่ได้มีอะไรผิด
คำหยาบ คำหยาบควาย
คำหยาบควายเหรอ คำหยาบคายมันพูดผิดได้ไง อ่ะจริงๆแม้กระทั่งสสเอง อ่ะจริงๆถ้าจะให้ขุดนะ ก็ไปใช้ข้อความในโซเชียลบางคนก็ดุเดือด
เมื่อวานนี้ที่คุณแขกขุดขึ้นมา
ใช่
ค่ะ
รวมถึง ผู้ที่ถูกพาดพิงถ้าย้อนกลับไปมันก็มีคำหยาบเหมือนกัน
ค่ะ เมื่อวานที่
คือมันเป็นโซเชียลไง
ค่ะ
อันนี้เป็นความรับผิดชอบบุคคล เข้าใจความรู้สึกท่านแต่อย่างที่ว่าเนี่ย ประชาชนจะเป็นผู้วินิจฉัย ส่วนถ้าถามผม ที่คุณคำผกาบอกว่าเธอ เป็นบุคคลสาธารณะแล้ววิพากษ์วิจารณ์ก็พร้อมรับคำด่า
อืม
ก็แฟร์ดี ถ้าเรามองในแง่มาตรฐานปกติ ก็ต้องบอกว่าไม่อย่างนั้น ต่างคนต่างโยนกันไปในสิ่งที่มันไม่เหมาะสมอันนี้เป็นการส่วนตัว โดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการป่วยทางจิต โดยเฉพาะโรคซึมเศร้า ไอ้ที่เหลือเนี่ยว่ากันไปท่านผู้ชม แต่มันเป็นรายการออนไลน์นะย้ำตรงนี้
ค่ะ
มันไม่เป็นรายการทางช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที แต่ประการใดนะ ถ้าเป็นรายการทางโทรทัศน์มันก็จะจัดอีกแบบหนึ่ง ถูกไหม แต่ขณะนี้เนี่ย โผครม.เมื่อวานข่าวหมองไปเลย หมองที่ว่านี้หมายถึงไม่ได้แปลว่ารัฐมนตรีใหม่จะหมองนะ ความสนใจของผู้คนพุ่งมาเรื่องนี้
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือชายคนนั้น คุณทักษิณ
ค่ะ
อ่าแล้ววันนี้ก็จะกลับมาเป็นเป็นคุณทักษิณเนี่ยอ่าเดี๋ยวรอดู อ่ารอก่อนรอก่อน อืม อ่าถูกต้องฮะพี่ยุทธโดนแขกซื้อไปแล้ว
<laughs>
คือผมเนี่ยชัดเจนเรื่องกรณีการพูดถึงคนป่วย คนป่วยที่เป็นโรคทางจิต
ค่ะ
คือคนที่เป็นโรคซึมเศร้า มันเป็นประเด็นที่สังคมมาตรฐานเป็นที่ยอมรับ ว่ามันไม่ควรเพราะมันจะมีผลกระทบไม่เฉพาะกับเจ้าตัวแต่หมายถึงคนอื่นด้วย มาตรฐานทั่วไปก็คือ อ่ากรณี อย่างกรณีเอามาตรฐานอย่างแพลตฟอร์มเนี่ยเอาจริงๆการที่ถ้าเกิดเขาฟังเนื้อหาออกนะ การที่ไปยั่วยุคนที่มีอาการทางจิตหรือจะนำไปซึ่งการทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นกฎเกณฑ์ข้อห้ามเลยนะ อ่าท่านผู้ชม ลองโพสต์ภาพคนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายคุณจะถูกแบนทันทีเลย อันนี้ไม่ได้ไปโยงไกลเกินไปนะแต่ผมพูดถึงเรื่องทางจิต
อืม
เรื่องเกี่ยวกับกรณีอาการของโรคซึมเศร้าซึ่งมันมีความเสี่ยง แม้กระทั่งกับผู้ป่วยทั่วไป แต่แน่นอน ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่สนับสนุนคุณคำผกาก็จะบอกว่าแหมห้ามบูลลี่อาการป่วย ตอนคุณทักษิณออกจากโรงพยาบาล ตอนนั้นก็ป่วยนะเอ็นเปื่อยอะ
เอ็นเปื่อยยุ่ย
ใส่บูลลี่คนป่วยเหมือนกัน มันคนละแบบไหม หรือแบบเดียวกัน ฮะ เอาตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
อ่าบูลลี่ไหม เอาฟากสนับสนุนคุณคำผกาก็ยอกย้อนทีเดียวแหมตอนนั้น
คุณทักษิณก็ป่วย แล้วเราก็ไปบูลลี่ เธอก็บูลลี่เหมือนกันนั่นแหละ
อืม เอ่อ โดนกันหมดอะถ้าอย่างเงี้ย ถ้าพูดถึงคนป่วย ผมก็ต้องถอนคันเร่งแล้วก็บอกเอาเอาเฉพาะทางจิตก็แล้วกัน
อืม
ฮะ เออ
เฮ้ย ค่ะ
อ้าวท่านผู้ชม
คุณผู้ชมบอกว่าก็ไม่ได้ป่วยจริงไง ก็เลยบูลลี่ได้
เอามันวินิจฉัยยากไง
อันนี้คุณผู้ชมนะไม่ใช่ไบร์ทนะ
ฮะ เขาก็บอกเขาป่วยไง
อืม คุณผู้ชมบอกก็ไม่ใช่
อ้าว เออมันอาถ้าเดี๋ยวก็หาว่า คุณทักษิณซื้อผมไปแล้วอีก หรือคำประกาศเนี่ย เออก็คือถ้าป่วยถ้าเกิดไม่ควรจะไปบูลลี่คนป่วย อ่ะมันก็เป็นหลักการอ่ะพูดไม่ถูกเลยพูดยากเลยทีนี้ ฮะ พิยุทธก็ปกป้องจังจะออนไลน์จะจัดรายการผ่านช่องก็ไม่ควรเท่านั้นผมปกป้องตรงไหนผมบอกว่ากสทช.เขาไม่มีอำนาจ ลองกสทช.ออกคำสั่งอะไรกสทช.ก็จะถูกฟ้องติดคุก
อืม
อ่ะคุณจะเอาอะไรตามใจไม่ได้นะ เข้าใจใช่ไหมว่าเขาไม่มีอำนาจอ่ะ เอาไม่ได้ปกป้องเลย อันนี้ผมพูดถึงกสทช.นะ น้อง เอ่อ